สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIO JOEY นะครับ มาทุกคนมาคุยกันหน่อยหลังจากที่เพิ่งจะดูสิงสาลาตายจบ EP 13 Final EP กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนก็อย่างที่บอกเมื่อตอนท้ายคลิป reaction แหละว่าโอ้โห มันอารมณ์มันแบบหลากหลายอารมณ์เหลือเกินเนาะที่เกิดขึ้นใน EP นี้เนาะ นะครับไม่ได้เลย ก็ยังมีทิ้งคำถามไว้หนึ่งคำถามแค่นั้นเองว่า แล้ว ผู้กองเข้ม ยังอยู่ใช่ปะเพราะว่าเราไปวนเราแอบ ไปกรอดูเนาะ <laughs> ไปดู ย้อนหลังอะไปลองไล่ดู ก็เหมือน ศพที่มีอยู่ตรงนั้นก็จะไม่มีเข้มอยู่หรือทุกคนเห็นหรือเปล่าเราไม่เห็นจริงๆเนาะก็น่าจะปลอดภัยแหละจ้ะ ก็กลายเป็นว่าโอ้โหกว่าจะจัดการสองพ่อลูกได้คือเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันหลังจากที่มีธูปเข้าไป เพิ่มอีกคนหนึ่งก็เหมือนกับว่าทุกคนก็แบบได้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะหรือว่า เข้มไม่ได้ยังไม่ได้โดนจับ มาหรือยังไงที่แหละตอนนี้แบบ ปล่อยเรื่องเข้มไปก่อน นะใดๆก็คือพอธูปเข้ามาปุ๊บก็เหมือนแบบว่ามีการแบบก็คือพยายามที่จะทำลายพิธีกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า ธูปก็แบบโอ้โห คือแบบก็สู้สุดฤทธิ์อะเอาเป็นว่าสู้สุดฤทธิ์แล้วก็แบบเหมือนจะแบบเกือบจะ ช่วยได้แล้วแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบส่งให้บอมไปอยู่ตรงคิงและคิงก็แบบจัดการบอมอยู่ ใดๆเลยฉันก็แบบตอนนั้นก็คือเป็นห่วงมากว่า กลัวว่า อีพ่อเนี่ยมันจะยังไงเพราะอีพ่อมันก็ทำพิธีอยู่ใช่ปะล่ะ นะสุดท้ายโดนแทงคือแบบโอ้ตาย พี่คิงฉันคือแบบสะบักสะบอมมาก แล้วก็เขาก็เลยต้องรีบเริ่มพิธีแหละ นะก็วันพุธไงเช้าวันพุธก็คือจะต้องเป็นดาริน ก็เป็นห่วงมากเหลือเกินเพราะว่าอีฝั่งทางนู้นก็ กว่าจะมาช่วยได้เนาะก็โดนชบาขัดขวางไว้โหตอนแรกเมฆก็คือแบบว่า คือเป็นห่วงทุกคนนะเอาจริงๆ <laughs> จะเป็นห่วงไงก่อน เมฆก็แบบ รถสตาร์ทเองวิ่งไปชนขับไปชนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เมฆมาไม่ได้แต่ก็คือด้วย มันมี in-ear ที่มันมี tracking ได้ใช่ป่ะเขาก็เลยแบบว่า รู้พิกัดที่จะไปช่วยแหละก็เหลือแค่เซกับ สิงหาที่จะไปช่วย เนาะใดๆเลยคือพอไปช่วยปุ๊บแล้ว ก็แบบเหมือนตอนแรกอะเราคิดว่ายิงบอมตรงไหนวะตอนแรกเรานึกว่ายิงที่ หน้าอกหรือหัวหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าแบบปั้งเดียวแล้วเนาะแล้วบอมล้มไปใช่ป่ะเราก็นึกว่าตุยเลย สุดท้ายน่าจะยิงแบบ แค่ให้ได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างงี้มั้งไม่ได้กะวิสามัญอะไรอย่างเงี้ย ก็ กลายเป็นว่ามา <laughs> ฟื้นขึ้นมาได้แต่ใดๆอะก่อนหน้านั้นน่ะ คือ จะแบบเหมือนจะช่วยคนที่ถูกล่ามอยู่ใช่ป่ะ นะแต่ก็ไม่มีอุปกรณ์ต้องไปเอาชะแลงในรถเซก็เลยไปเอาชะแลงในรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกโอ้ยยังไงวะเหมือนจะช่วยได้เหมือนจะมาทันเหมือนจะต้องโล่งอกแล้วแต่ก็ยังไม่โล่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ทีนี้ก็คือเป็นห่วงไปหมดเลย3-4 คนน่ะรวมถึงสิงหาด้วยเนาะเพราะว่าโอ้โหพวกนั้นก็แบบ ฤทธิ์แรงและได้ๆคือมีชบามาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่โดนไอ้เชือกคล้องคออ่ะฉันก็คือแบบ <sniffs> ผ่านแล้วแหละมันต้องเกิดซีนนี้เกิดขึ้นแน่นอน ว่าจะต้องโดนสอยขึ้นไปแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ก็นะ อาจจะแบบด้วยอารมณ์ในช่วงนั้นกำลังชุลมุนก็แบบคาดไม่ถึงหรอกว่าไอ้บ่วงที่มันอยู่ที่คอมันสามารถกระตุกดึงขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะไหนจะโอ้โหดารินก็แบบโดนรัดคอ คือทุกคนแบบคือจริงๆพูดอย่างที่บอกอะสะบักสะบอมมากแล้วก็ด้วยความที่สิงหาก็ตอนนั้นก็แบบ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เนาะ ลืมข้ามไปตอนเนี้ยตอนที่ก่อนที่สิงหาจะมาช่วย ธูปเนาะ ที่เขาสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณอ่ะ กับชบาตอนนั้นอ่ะคือสิ่งเนี้ยคือที่ดีนะ เหมือนตั้งแต่แบบชบาแบบยื่นมือเข้ามาในกระจกรถอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็ <coughs> ตัวของสิงหาเองก็สวดบทนี้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกอ่ะพี่อะไรอย่างแล้วเซเขาก็แซวไง <laughs> แล้วก็บอกว่าอ่ะแฟนกูสอนเนาะอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่า มันอีกเป็นอีกอันหนึ่งที่ดีเนาะครับแล้วก็ จากนั้นอ่ะพอเซมาปุ๊บก็เหมือนจะได้แบบ เซไปเอาแฉลงมาแล้วก็เหมือนจะมาช่วยแล้วก็ต้องมาช่วยคิงก่อน <laughs> ว่าจริงคิงโดนแทงคืออย่างที่บอกแหละไม่รู้จะช่วยใครก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนสิงหาก็แบบกำลังโดนดึงอยู่ทีนี้มีดหมอมันตกอยู่แถวนั้นพอดีก็ยังดีที่ ธูปก็ยังมีสติเนาะก็แบบก็เหมือนจะสาปแช่งแหละเหมือนที่แม่ของธูปแบบเคยแช่งไอสูตรไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีการปักมีดไว้บนดินก็เหมือนแก้ คำสาปอาถรรพ์อะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่า ชบาก็ หมดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็จะได้ไม่ต้องผูก และสุดท้ายพวกวิญญาณที่เคยถูกไอศูนย์กระบอม ทำร้ายอะไรเงี้ยก็กลับมาเข้าตัวเองนะครับบทสรุปก็คือ ที่จริงๆอ่ะไอศูนย์เขา ต้องพยายามต่อชีวิตอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนเขาก็เล่นของแล้วเหมือนของจะเข้าตัวใช่ป่ะแล้ว พอของจะเข้าตัวเนี่ย หมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้นอกจากเขาต้องทำพิธีแบบเนี้ยต่อชีวิตเขาเรื่อยมารวมถึงบอมด้วยที่แบบเกิดมาก็เป็นโรคแบบแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็เลย ทำพิธีเนี้ยเพื่อสองคนพ่อลูกกันมาร่วมมือกันไปจนลูกแบบมีจิตผิดปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็แบบ นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจุดจบของไอศูนย์น่าจะขิดมาทุกคนเพราะว่าเขาให้เราดูแค่ ผลบทสรุปของบอมที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็คือแบบเหมือนสติหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะก็อ่ะยังไงอย่างน้อยก็ช่วยกันมาได้แต่ก็กว่าจะช่วยได้คือหัวใจของ สิงหาก็คือเหมือนหยุดเต้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ จะต้องมีพิธีแบบเรียกขวัญอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้ยตอนคือหลังจากช่วงที่แบบตรงนั้นปุ๊บดราม่ามาคือแบบโอ้ไม่ไหว ไม่ไหวเลยจริงๆ ภูอ่ะคือเวลาที่เขาเล่นบทที่เขาร้องห่มร้องไห้น่าสงสาร คือน่าสงสารมากจริงๆแล้วส่วนพาเวลเองอ่ะเขาเล่นดราม่าคือหนักเขาแบบจัดหนักไง เราเลยรู้สึกได้ถึงแบบ โอ้โหอารมณ์นะตรงนั้นของทางทูปแล้วก็ของสิงหาเลย ว่ามันแบบ อย่างของสิงหาเองอ่ะเขาก็เหมือนเขาได้ปลดล็อกนะที่ได้เขาได้เห็น ภาพน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยมาบอกลามาบอกว่าไม่ต้องพี่ไม่ต้องเสียใจนะมันไม่ใช่ความผิดพี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้ปลดล็อกทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะคิดว่าแม่ไปอยู่วัดเพราะว่า น้องหายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแม่เขาไปอยู่วัดก็คือ เขาก็นั่นแหละเหมือนขอท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ว่าสมมติถ้าสิงหาปลอดภัยแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาอยู่วัดให้อะไรอย่างเงี้ย เนาะก็เหมือนได้ปลดล็อกหมดทุกอย่าง รวมไปถึง ธูปเองด้วยก็ได้บอกลาแม่อะไรอย่างเงี้ยคือซีนนั้นคือแบบโอ้โหตอนแรกเราก็บอกว่าแม่ <coughs> แม่มาดีๆได้ไหมเนี่ยอย่าแบบ แต่ก็คืออาจจะไม่ได้ไงเพราะว่ายังไม่หลุดพ้นใช่ป่ะจนแบบอ่ะได้คุยกับลูกได้กอดลูกลูกได้แบบอะไรเงี้ยก้มกราบก็ถึงแบบว่า กลายเป็นแบบหน้าสวย ก็น่าจะไปผุดไปเกิดแหละ เนาะ แต่ใดๆคือโอ้โหกว่าจะฟื้นกว่าจะอะไรได้ก็แบบ ทุกคนเสียน้ำตาซีนนั้นที่แบบว่าเมฆก็คือร้องไห้ไม่ไหวดารินก็ร้องไห้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีเซแบบว่าคอยอยู่เคียงข้างเนาะส่วนทูปก็คือไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำเรียกขวัญกันแล้วใดๆก็แล้วก็ยังไม่ฟื้นจนต้องขู่ว่าจะมีคนอื่นนะ <laughs> ก็เลยฟื้นเลยค่ะ นะแต่แล้วก็ บทสรุปก็แบบหวานๆไปเที่ยว สวนสนุกการวันเกิดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ได้พรจากแม่ของสิงหาด้วยแหละแล้วก็ มีการสวมแหวนกันไปที่เรียบร้อยนะครับก็จากที่เคยสวมแหวนพี่รอดเนาะตอนนี้ก็อ่ะมีอีกวงนึงแล้วจ้ะ แล้วเขาหาแหวนไอ้แหวนพี่รอดของทูบเจอหรือเปล่านะ ไม่รู้ นะส่วนคิงเองเนาะคิงก็อ่ะได้โตเป็นผู้ใหญ่ก็คือ ได้ มาแบบสรุปคดีแต่ก็ไม่ได้แบบเอาความดีความชอบ ไปคนเดียวก็แบบให้สิงหาด้วยอะไรอย่างนี้โชคดีนะที่ไม่เอ่ยถึงพ่อคิง ไม่งั้นมันจะแบบอารมณ์ก็จะแบบเป็นอีกอารมณ์หนึ่งมันตัดไปที่นี้แหละคนแบบนั้นไม่ต้องมาให้เราได้เห็น มันปรับปรุงตัวอะไรไม่ได้ <laughs> มันก็จะอยู่ยงคงกระพันด้วย ก็จะได้เห็นตรงนี้แล้วก็คิงก็กลับไป อยู่หน่วยเดิมใช่ปะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากเห็นถ้ายังเขายังเจอสิงหาอยู่เขาก็ move on ไม่ได้อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้อวยพรด้วยว่าให้รักกับทูบ นานๆนะอะไรอย่างนี้ <laughs> มันดูมาก ด้วยงานสายตรงสายตาเนาะ นะส่วนดารินกับเซเองก็อ่ะ มีความสุขแหละ ดารินเขาก็ยังคงเชื่อในเรื่องของการ มูมูอะไรอยู่อะไรเงี้ยคือถ้าเขาทำแล้วสบายใจก็โอเคก็ยังดีที่เซก็คือ support เขา เนาะ นะครับหลังจากที่เจอเหตุการณ์มาเราก็คือว่าอาจจะต้องตั้งสติอีกสักพักเลย นะฮะทุกคนก็จบไปแบบสวยงามกับบรรยากาศที่การตั้งแคมป์อะไรอย่างนี้เนาะ นะครับก็มีความสุขเนาะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ โอ้โห13 EP ต้องบอกว่ามีเรื่องให้ลุ้นให้ตื่นเต้น ตลอดเวลานะทุกคนเรา production คือทำถึงเหลือเกินทุกๆสิ่งอย่างเนาะทุกๆสิ่งอย่างคือแบบทำถึงอ่ะเพราะว่า อย่างการ พิธีบูชายัญตัวผีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้โอ้โหมันดู ขลังไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ พูดถึงนักแสดงก็ <coughs> อย่างเช่นไอ้แก๊งล่าท้าผีเนาะแก๊งยูทูบเบอร์อะ อย่างที่บอกอะตอนนั้นเรา แอบสงสัยนิดนึงว่า ทำไมแก๊งเด็กพวกเนี้ยทำไมจะต้องมี วิกเตอร์ที่เล่นเป็นบอมอะอยู่ในแก๊งนี้วะเราแบบดู เอ๊ะเอ๊ะอยู่ตอนแรกนะว่าเอ้ยทำไม cast เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ว่าทำไมวิกเตอร์ถึงมาต้องแค่มาเล่นเป็นแบบ แก๊งยูทูบเบอร์ที่มาล่าท้าผีหรออะไรอย่างงี้นะเพราะว่าตอนแรกอ่ะ คือเหมือนรู้สึกว่าน้องอาจจะมาแบบแวบๆเป็นแบบรับเชิญอะไรอย่างงี้เนาะแต่ก็ พอมาดูจนถึง EP เนี่ยโอ้โหมันก็ต้องเป็นวิกเตอร์เนาะ <laughs> มันเป็นใครไม่ได้อ่ะมันก็คือเข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นวิกเตอร์ เพราะว่าโอ้โหใส่สุดจริงน้องเล่นบทที่เกี่ยวกับแบบคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตอ่ะเล่นดีแล้วก็เต็มที่มาก นะก็แบบโอ้โห เลยแบบว่าทำให้ตัวละครบอมเนี่ยเป็นตัวละครที่ จริงๆอ่ะเราว่าบอมอ่ะ จะดูน่ากลัวกว่าไอโซอี <laughs> เพราะเราก็ได้เห็นเนี่ยเขาจนถึง EP สุดท้ายเนาะ นะครับแล้วก็อย่าง นอกจากนั้นก็ตัวละครสมทบอื่นๆเนาะคืออย่างคนที่มาเล่นเป็นไอศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคนนั้นก็คือแคทก็เหมาะอยู่แล้วแหละที่เขาจะเป็นอะไร แนวประมาณเนี้ยหมอผงหมอผีเล่นของอะไรอย่างเงี้ย เนาะเพราะว่า ด้วย กายภาพเขาแล้วก็ด้วยฝีมือการแสดงเขาอะไรอย่างเงี้ยที่ได้เห็นผ่านๆมาหลายๆเรื่องเนาะก็คือแบบโอ้โหดีงามนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณเล็กอะเขาเป็นเหมือนแบบศิลปินนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็คือเป็นการแบบฉีกไปอีกแนวนึงเลยเนาะทุกคนนะครับแล้วก็ต่อมาก็อาจจะเป็นเนี่ยแหละเป็นนักแสดงสมทบ คนอื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็น น้อง น้องเมฆของเรานะน้องลีนะทุกคนอันนี้ก็แบบมาสมทบแต่ก็รับบทหนักหลายๆบทอยู่ไม่ว่าจะแบบแต่ละบทที่เจอผีทำลายนี่คือ ลีรับจบหมดเลยเนาะแล้วก็อาจจะเป็นตัวละครที่เหมือนจะสร้างรอยยิ้มให้กับเราได้บางทีว่าในช่วงเวลาคับขันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ชอบจะมีมักจะมีคำพูด อะไรที่แบบว่า เป็นเสียงในหัวคนดูอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ปะนะครับแล้วก็ ได้เห็นฝีมือการแสดงของไมเคิลกับท็อป 10 เนาะมาแสดงคู่กันแบบ โอ้เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเต็มเนาะค่อนข้างจะเยอะหลังจากที่ก็ได้เห็นแยบๆมาในแบบพิทเปฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโอ้โหฝีมือการแสดง ต้องบอกว่าดีจริงๆเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวของ ท็อป 10 เองอ่ะเขาค่อนข้างจะ ได้รับบทหนักเหมือนกันนะที่แบบจะต้องแบบมีความกลัวมีความแบบ อาจจะต้องแสดง react ของความแบบตกใจ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา เป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างเสี่ยงในการอยู่ในกิจกรรมบูชายัญครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาที่เขาอยู่เคียงคู่กับ คุณไมเคิลเนาะกับเซเนาะก็อย่างที่บอกว่าเคมีสองคนเดียวเขาแบบดีงามอยู่แล้วเนาะเวลาที่แบบ <coughs> เข้าคู่ ทำมีบทความรักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบว่า ขวยเขินแล้วก็ดีงามสายตรงสายตาที่มองกันคือแบบโอ้โห ดีจริง นะแล้วก็อย่างที่บอกฝีมือการแสดงก็พัฒนามากขึ้นก็ไว้ไปติดตามผลงานน้อง สองคนนี้กันต่อเนาะตอนแรกเราก็แอบลุ้นนะว่าตอน Change Worlds เนี่ยจะมีซีรีส์ของสองคนนี้หรือเปล่าเนาะอะไรอย่างนี้แต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีแต่จริงๆอ่ะ คือมันก็อีกแป๊บเดียวเนาะอาจจะไปโผล่ตรงซีรีส์เรื่องอื่นกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อาจจะแบบ เดี๋ยวไปเจอน้อง ในซีรีส์เรื่องต่อไปเนาะก็อยากเห็นผลงานของการแสดงของทั้งไมเคิลแล้วก็ท็อป 10 คู่กันอีกแล้วว่าเคมีดีดี <laughs> นะครับแล้วก็มาถึงนักแสดงนำหลักของเราเนาะภูกับพาเวลเนาะก็โอ้โห เรื่องนี้ก็คืออ่ะก็หนักหน่วงแหละ คือตั้งแต่ Pit Babe มาจนถึงเรื่องเนี้ยก็ยังคงเป็นซีรีส์ที่น้องใช้อารมณ์ ค่อนข้างจะเยอะเป็นซีนอารมณ์ ค่อนข้างจะเยอะเพราะตัวละครก็คือมีปม เนาะมีปมทางครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ทำ ออกมากันแบบโอ้โหเต็มที่สุดยอดนอกจากนั้นก็คือยังมีบู๊มีอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับสำหรับภูก่อนภูก็ อย่างที่บอกแหละภู เล่นเป็นคนที่แบบเห็นผีได้ก็จะค่อนข้างจะต้องแบบ มีพัฒนาด้านการแสดงพอสมควรเนาะซึ่งภูก็พัฒนาตรงนี้ขึ้นมาได้เยอะมากดราม่าคือเอาอยู่เลยอะจริงๆ <laughs> คือแบบว่า ภูจะเป็นคนที่แบบว่า ร้องไห้แล้วดูน่าสงสารไม่ว่าจะเป็นตัวละคร character ใดอะคือน้องปล่อยออกมาแบบเหมือนเป็นธรรมชาติอะ จริงๆเนาะแล้วก็ในความทะเลนเวลาที่แบบว่าแสดงบท love scene อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ ทำได้แบบคือมันเป็นธรรมชาติของเขาอะ จริงๆพอเวลามาอยู่เข้าคู่กับพาเวลแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าเอ็นดูเนาะส่วนพาเวลเนี่ยเวลาที่ บทกุ๊กกิ๊กกับ ตอนสิงหาเขากุ๊กกิ๊กกับธูปอะไรอย่างเงี้ยเวลาโดนธูปหยอดอ่ะ สิงหาเขาก็จะเหมือนแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูแบบไม่ใช่การแสดงอ่ะว่างั้นเถอะมันเราก็ เราดูแล้วเราเอ็นดูว่ะเราเขิน เนาะส่วนดราม่าของพาเวลก็คืออย่างที่เห็นกันมาทุกๆเรื่องแหละเวลาที่เขาแบบ เขาจะ ระเบิดอารมณ์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะรับรู้ได้ถึงตรงนั้นมันแบบอ่ะมันอิมแพคมาที่ความรู้สึกคนดูนั่นแหละเนาะเพราะว่าหน้าตา แววตาทุกอย่างมันจะออกมาหมดเลย เราเลยคิดว่าโอ้โหน้องทำตรงนี้ได้ดีมากแล้วพอ รวมไปถึงบท love scene ต่างๆที่เขาต้องมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเขาก็ต้องเขาทำงานด้วยกันมานานเรื่องของ ความสนิทความไว้ใจอะไรเงี้ยคือ จะหอมกันตรงไหนจะจูบตรงไหนคือทุกอย่างมันแบบดู smooth ดูเป็นธรรมชาติไปหมดเลยนะเราชอบที่เรื่องเนี้ยคือแบบเราอาจจะไม่ได้เห็นNC หรือ ซีนโรแมนติกเยอะนักแต่เขาก็จะมีหยอดๆมาให้เราได้รู้สึกว่า มันกระชุ่มกระชวยมันผ่อนคลายเนาะก็มันเป็นซีรีส์แบบผีอะอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน นะเราก็ชอบที่เขาแบบโอเคไปทุ่ม ไปให้น้ำหนักกับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะแต่ก็ไม่ลืมที่จะฮิวใจคนดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่สนุกทีเดียวนะครับสำหรับสิงสาลาตายเนาะก็ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยที่โอ้โห ทุ่มทุนกันขนาดนี้เนาะโอ้โหเราคิดว่าต้องสะบักสะบอมพอสมควรเพราะว่าโลแต่ละโล อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่นะครับทุกคนขอบคุณทางคุณปีเตอร์นพชัยด้วยที่ก็ กำกับแต่ละเรื่องก็คือสุดจริงๆนะทุกคนขอบคุณ ทางทีมงานทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะที่แบบโอ้โห ทำซีรีส์แบบระทึกขวัญให้เราได้แบบระทึกจริงๆไม่ว่าจะเป็นซีนผีโผล่มาเอฟเฟกต์ผีต่างๆ prop ต่างๆคือดูแล้วมันรู้สึกขนลุกมันขลังมากจริงๆนะ เพลงประกอบใดๆแสงสีใดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ทุกคนมีส่วนร่วมทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาได้แบบ ก็สมมงอะสมมงกับซีรีส์ผีนะระทึกขวัญนะจริงๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางเชน2561ด้วยนะครับที่ผลิตซีรีส์ดีๆมาให้เราได้ดูกันบ่อยๆเนาะแล้วก็ขอบคุณที่อนุญาตให้เรา reaction ด้วยเนาะนะครับก็ สำหรับซีรีส์สิงสาลาตายทุกคนก็ไปดูกันได้ครบทุก EP เลยนะครับแบบ Uncut Version ทาง iQIYI นะครับหรือ www.iq.com เท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ